มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจัดทำกล่องห่วงใยเพื่อนำไป แจกจ่ายให้กับ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนที่ มีความยากลำบากในการ ดำเนินชีวิต ทั้งผู้ที่ ประสบ ภัยจากการติดเชื้อ ไวรัสโควิด สิบเก้า ผู้ที่ไม่ติดเชื้อก็มีความ ยากลำบากในการทำหน้าที่การงาน ที่ค้าขายก็ค้าขายไม่ค่อยสะดวก ที่มีหน้าที่การงานบางเรื่อง บางอย่างอยู่แล้วก็ทำได้ไม่สะดวก ซึ่งก็เป็นผลทำให้ มีความฝืดเคืองในเรื่องของการ จับจ่ายใช้สอย ในชีวิตประจำวันเครื่องอุปโภคบริโภค ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนอกจาก จะร่วมด้วยช่วยกันทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคโดยการตั้งโรงครัวบ้าง การให้สถานที่ทำเป็นที่ กักตัวศูนย์พักกักตัวบ้างเป็นสถานโรงพยาบาลสนามบ้าง เกือบจะทุกแห่ง วิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์ทั่วประเทศของมจรวิทยาเขตสิบเอ็ดแห่งวิทยาลัยสงฆ์ยี่สิบห้าแห่ง เกือบจะทั้งหมดก็ร่วมด้วยช่วยกันกับทางฝ่ายบ้านเมืองเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเฉพาะที่มจรวังน้อยส่วนกลาง นอกจากเมื่อเช้านี้จะทำการเปิด โรงพยาบาลสนามจำนวนห้าร้อยสามสิบเจ็ดเตียง เป็นโรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับ ทุกภาคส่วนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มาร่วมพิธีเปิด เมื่อเช้านี้ ที่มจรวังน้อย นอกจากนั้นก็ยังได้มีการจัดกล่องห่วงใย มอบให้เป็นระยะระยะแม้จะไม่มากแต่ก็เป็นการแสดงความปรารถนาดี ร่วมด้วยช่วยกันในการบรรเทา ความเดือดร้อนของประชาชน ในครั้งนี้เป็นครั้งที่สองการจัดกล่องห่วงใย ท่านผู้ที่สนับสนุนการจัดครั้งที่สองนี้ก็ไม่ประสงค์จะรบกวนงบประมาณของ มหาวิทยาลัยก็เป็นการ ได้ปัจจัยจากส่วนนั้นส่วนนี้มาร่วมด้วยช่วยกันมากบ้างน้อยบ้าง พระธรรมวชิรบัณฑิตอธิการบดีท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารพระเทพวรเมธี วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ ท่านคณบดีคณะพุทธศาสตร์ท่านเจ้าคุณพระเทพวชิราจารย์ มูลนิธิปัญญานันทะภิกษุท่านพระครูวินัยทรสมุทรถาวรธรรมโม พระมหาดำรงสิริคุตโต ดร.ไทม์วงศสันกร ดร.สุรวุฒิพัฒนบัณฑิต รองศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์บุญปู พุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่สามสิบเจ็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กมลาศภูวชนาธิพงศ์ดร.อัครนันท์อริยศรีพงศ์ นายพานุวัฒน์ใจมั่นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หัตถกรแก่นท้าวและดร.ยาสุมิน อินกรุงเก่าอันนี้ก็คือเจ้าภาพสนับสนุนการจัดกล่องห่วงใยครั้งที่สอง เดี๋ยวจะได้มอบให้ท่าน พระมหาพุทธศักดิ์หามิสโลผู้ช่วยอธิการบดีฝ่าย ทรัพย์สินและการคลังและทรัพย์สิน ได้นำไป แจกจ่ายแก่ ญาติโยม สาธุชนในชุมชนโดยรอบมจรวังน้อยแห่งนี้เอาอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วก็คงประมาณช่วงปลายเดือนนี้ จะจัดเป็นครั้งที่สามก็จัดเป็นระยะระยะเนื่องจากว่าผู้ที่เป็นเจ้าภาพเองก็ ไม่ใช่ว่าจะ ไม่มีความลำบากบางท่านก็ยังมีความลำบากแต่ว่าก็ยังมีกุศลเจตนาที่จะร่วมด้วยช่วยกันก็จัดเป็นช่วงๆ เพราะว่าถ้าจัดเยอะๆช่วงเดียวทีเดียวเลยเนี่ยก็ต้องใช้ ทรัพย์ ใช้เงินใช้ปัจจัยเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นก็ ในการดำเนินชีวิตแล้วก็บริหารจัดการค่าใช้สอยส่วนตัวด้วยนะแต่ละคนได้ เงินเดือนได้ค่าตอบแทนมาอะไรก็จะใช้ทีเดียวเยอะๆเลยก็อาจจะทำให้ตัวเองลำบากเพราะฉะนั้นก็จัดเป็นระยะระยะ ก็บอกไว้ล่วงหน้าว่าครั้งที่สามเนี่ยคงจะประมาณช่วงปลายเดือนนี้ เดี๋ยวก็จะได้แจ้งข่าวให้ทราบโดยท่าน พระมหาพุทธศักดิ์กับคุณดรยาซูมินท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพระมหาไพรัตธรรมทีโปผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีก็จะได้แจ้งข่าวให้ทั้งทั้งหลายได้ทราบ โดยทั่วกันนะขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน